สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit ครับผม ตอนนี้มาขยายความเพิ่มเติมตอนที่แล้วพูดถึงนักบัญชี
อืม
ตอนนี้คุยเรื่องการรับพนักงานใหม่บ้าง
อืม
จะรับพนักงานสักคนต้องคิดถึงอะไร
รับพนักงานสักคนต้องคิดถึงอะไรคือลำดับแรกต้องมีสัญญาจ้างงาน
อันนี้คือพนักงานทั่วไปนะทั้งหมดเลยนะอารมณ์รวมหนึ่งคือสัญญาจ้างงาน
ใช่ ใช่สัญญาจ้างงาน
สัญญาจ้างงานหลายคนชอบบอกว่าไม่ต้องทำหรอกทำเดี๋ยวต้องไปส่งประกันสังคมนี่ใคร
อ๋อ
ขัดก่อนเลยสกัดขาช่วงนี้เขาฮิตกันไม่ทำหรอกขอเป็นฟรีแลนซ์ประจำ
เออ เออเออเออค่ะ ก็
รู้บอกกูไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูกเลย
ไม่ต้องทำป่ะมองในมุมจริงๆแล้วมันควรทำไหมในฐานะที่เราเป็นนายจ้าง
คือ ถ้าเป็นพนักงานประจำอะหนูว่าทำนะเพราะว่าหนึ่งคือมันได้ระบุว่าหน้าที่เขามีอะไรความรับผิดชอบเขามีอะไรสวัสดิการที่เราให้มีอะไร
อืม อืม ฮะ
แล้วก็มันมีเรื่องของการแบบเซ็นสัญญาว่าเขาจะต้องรักษาความลับของเราภายในธุรกิจฉะนั้นน่ะถ้าจะต้องจ้างเขาไปยาวๆอ่ะการจ้างแบบฟรีแลนซ์น่ะอยู่เรื่อยๆอะอาจจะไม่เหมาะเราอาจจะต้องจ้างเป็นพนักงานประจำแล้วการจ้างเขาเป็นพนักงานประจำอ่ะอาจจะมีข้อดีกับการจ้างฟรีแลนซ์เพราะว่าฟรีแลนซ์ถ้าเราไม่ได้ทำสัญญาเขาไปรับงานใครก็ได้แล้วถึงเวลาวันหนึ่งเขาไปรับงานคนอื่นแล้วเขาไม่รับงานเรานี่เราแก้วเลยนะพี่
อืม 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 ครับ แก้วเลยใช่บอกน้องตัดต่อไปด้วยนะ
ใช่
<laughs> บอกให้เข้าประจำแม่งไม่เข้าสักทีฮะครับผม
<laughs> เออ ค่ะ
โอเค
ทีนี้เรื่องของการขึ้นทะเบียนประกันสังคมใช่ไหม
ใช่พอประจำมันต้องไปลิงก์กับเรื่องประกันสังคมนั่นแหละก็คือพอเป็นพนักงานมีสัญญาจ้างปั๊บ
เออ ค่ะ
มันต้องส่งประกันสังคมให้เขา
ใช่ก็ต้องส่งค่ะ
ครับ
ภายใน30วันเนาะเราก็ต้องไปแจ้งกับสำนักงานประกันสังคมค่ะว่าเรามีลูกจ้างมาใหม่หนึ่งคนนะคะแล้วก็ต้องนำส่ง
อือฮึ
ค่าประกันสังคมหัก
ใช่ทุกเดือน
ทุกเดือนหัก
หักนำส่ง
ใช่หักจากลูกจ้าง5%แล้วก็ของเราก็สมทบเข้าไป
สมทบ ใช่ฮะอันนี้สำคัญมากๆก็ต้องให้
นะคะใช่
ลูกจ้างเราเพราะมันเป็นสัญญาจ้างแล้วก็ทำให้มันถูกต้องไปตามระบบ
อืม อืม
พอไหมสองอย่าง
อาจจะต้องมีการทำทะเบียนลูกจ้างด้วย
ครับ
เปโรนะคะทำว่าเรามีพนักงานเป็นใครบ้างอะไรยังไงนะคะคือวันแรกที่เรามีพนักงานคนแรกมันอาจจะแบบไม่จำเป็นต้องทำ
อืม
แต่เมื่อไรก็ตามที่เราขยายเติบโตเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามอ่ะนึกว่าควรจะทำเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะเรามีข้อมูลของพนักงานคนนั้นแล้วเราอ่ะคำนวณอ่ะพวกเงินเดือนโอทีเงินหักเงินเพิ่มมันทำได้ง่ายนะคะเสร็จปุ๊บประจำปีเราก็จะส่งภาษีประจำปีได้ง่ายด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม ใช่ก็คือง่ายๆคือเก็บเป็นข้อมูลฐานข้อมูลไว้แหละทุกอย่างมันจะได้จัดการได้ง่ายแล้วก็พวกนี้มันก็เป็นประโยชน์กับตัวลูกจ้างรวมถึงตัวเราด้วย
อืม อืม ใช่ถูกต้องนะคะ
นะครับ หากนำส่งประกันสังคมทุกเดือนมันต้องทำหน้าที่นี้เนาะเพราะเมื่อกี้บอกว่าโอเคทำสัญญาจ้างประกันสังคมหักทุกเดือนทำทะเบียนลูกจ้างทำสรุปรายเดือนแล้วก็อาจจะต้องมีเรื่องของภาษีประจำปีเพื่อจะต้องนำส่งให้อีกมีอะไรอีกไหมสำหรับคนที่สนใจอบรมบัญชีออนไลน์กับ
อืม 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 ใช่
CPD Academy ง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกรอกโค้ด CPD 10 รับส่วนลด 10% ก่อนจ่ายเงินนะครับ
นึกว่า สิ่งที่เราระบุลงไปในสัญญา
อืม
เออว่าเราจะให้สวัสดิการอะไรเขาบ้างเราต้องให้นะ
โอ้น่ากลัวมากอันนี้เพราะบางคนชอบระบุแบบมีเหมือนเยอะแต่ไม่ให้จริงใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่ ถูกต้องเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ให้เขาจริงแล้วเขาไปร้องเรียนนะคะกับกรมแรงงานหรือว่าใครก็แล้วแต่อะเราก็เป็นฝ่ายผิดอยู่แล้ว
อือฮึ เข้าใจอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำเอาจริงๆนี่พูดในมุมที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคงเราพูดในมุมความแฟร์เลยหมายว่า
อืม อืม อืม
เจ้านายเขาจะเรียกเจ้านายก็ได้ ผู้ว่าจ้าง
อืม
บริษัทกับลูกจ้างควรจะต้องเคลียร์เรื่องนี้กันให้ชัดตั้งแต่แรกที่ทำสัญญา
อืม ใช่ถูกต้องแล้วก็ค่าจ้างขั้นต่ำ
ถูกไหม อืมตามกฎหมาย
ว่า ตามกฎหมายว่าจะต้องเป็นเท่าไหร่ถึงแม้ว่าเราจะทำสัญญาครอบว่าคุณได้ละเดือนละ5,000 แต่ถ้าไอ้5,000นั้นน่ะมันไม่ใช่อัตราที่เป็นค่าจ้างขั้นต่ำนะคะเราก็อาจจะต้องแบบเหมือนจ่ายให้มันเพียงพอแบบ
ครับ
cover อัตราค่าจ้างขั้นต่ำด้วย
อืมเนี่ยพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องตกลงกันให้ดี
อืม
มีอะไรอีกไหมพนักงานใหม่ก็บางคนบอกว่าทำสัญญาเหรออยู่ไม่นานน่ะต้องรอผ่านโปรก่อนหรือเปล่าต้องอะไรก่อนไหม
อืม ก็แล้วแต่ว่าจะระบุแบบไหนแต่ว่าที่เห็นนะส่วนใหญ่เขาก็ทำตั้งแต่วันแรกที่รับเลยแล้วก็ระบุช่วงระยะเวลา
อืม อืม ว่า ทดลองงานเท่านี้
ในการทดลองงานเท่านี้อะไรประมาณนี้นะคะ
อือฮึอือฮึ
อืม
หลายคนที่มีทัศนคติว่าการจ้างพนักงานไม่จำเป็น แบบไม่ควรจ้างควรทำเป็นฟรีแลนซ์ที่ตอนแรกที่คุยกันนะ
อืมอืมอืม
คิดยังไงอ่ะมันควรไหม
นุว่าแล้วแต่งานแล้วแต่เนื้องานเนาะบางงานอะอย่างเช่นงานที่แบบเรายกตัวอย่างถ้างานที่มันต้องยุ่งกับเอกสารมาทำที่ออฟฟิศหรือเป็นงานที่แบบต้องใช้เวลาเขาตลอดทั้งเดือนอะนุว่าจ้างประจำก็อาจจะดีกว่า
อืม อือฮึ อืม
เออเพราะว่า ลักษณะของฟรีแลนซ์คือมีงานถึงทำ
จ้ะ
ถูกไหมเออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นพนักงานประจำคือเวลา100%ของเขาอะทำให้เราเลยนะคะอันเนี้ยก็ต้องชั่งใจแล้วก็ดูที่ลักษณะเนื้องานของเราอีกทีหนึ่ง
อ่าฮะ อ่าโอเคอันนั้นสิ่งสำคัญต้องมาพิจารณาจริงๆก็คือลักษณะการทำงานร่วมกันระหว่างเรานะครับนายจ้างกับลูกจ้างแล้วกันว่าตกลงกันยังไงแล้วก็มีการว่าจ้างกันแบบไหนให้มันเหมาะสมซึ่งไม่ได้แปลว่าการที่คุณจ้างฟรีแลนซ์จะอย่างเดียวจะผิดหรือไม่ได้แปลว่าคุณจ้างพนักงานประจำทั้งหมดจะผิดก็คือเอาให้เหมาะสมกับลักษณะงานของเราละกันแต่ว่าสิ่งสำคัญที่ต้องมีเน้นย้ำสำหรับตอนนี้สัญญาประกันสังคม
อืม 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 อืม
เรื่องต่างพวกนี้หรือสวัสดิการต่างๆที่ต้องระบุให้ชัดพวกนี้เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องตกลงกันให้เรียบร้อยตั้งแต่แรกนะครับถึงจะเป็น
อืม
ประโยชน์ทั้งคู่ทั้งนายจ้างแล้วก็ลูกจ้างนั่นเองครับผมอ่ะตอนนี้ก็ไว้เท่านี้ครับแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่ในตอนต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ